<laughs> ข้อย ข้อยอยากหัว อั่น อั่น เรื่องข้อยสิเว้า <laughs> ให้ข้อยหัวซะก่อน เออ <laughs> หมามี <laughs> หมามีเนาะ อือ หมามีเพิ่นนั่นพา monkey เออ วันนี้ตามใจ monkey หนึ่งวันว่าซั้น อือ ตามใจ monkey นะ เออ monkey จะเอาอะไร หือ monkey จะเอาอะไร จุดแวดจุดแวด <laughs> เลียน เลียนแบบ อั่น เลียนแบบไอ้หนูแดงพี่เลี้ยงเนาะ <laughs> เลียนแบบเพิ่นนะ เออ ถ้างั้นนะ หมาหมี่ หมาหมี่นี่จะ อืม ตามใจ monkey นะ monkey จะกินอะไรป่ะ อืม เออ เว้าไทยพู้นเดะ เออ <laughs> ทาง อั่น doggy เดะ เออ ทาง doggy เพิ่นก็ เออ เออ รู้ยินบ่ครับ อืม เบิ่งแหน่เพิ่นเว้าน้ำก็เป็นเดะครับ อืม เบิ่งพู้นรู้จักความคักครับ อืม เพิ่นรู้จักเบิดเดะครับ เนาะ ผมเลี้ยงมากับมือเดะครับ ผมรู้เดะครับว่า monkey นี่เป็นจั่งใดนะครับ เห็นเพิ่นจั่งซี้เพิ่นฉลาดแท้เดะครับ เพิ่นเข้ากับคนได้เดะครับ บ่แม่นว่าเพิ่นปรับกับ อั่น เข้ากับคนบ่ได้ เวลาเพิ่น monkey ไปเจอคนนี่ เพิ่นก็ปรับตัวของเพิ่นเดะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่นอยู่กับ อั่น หมามีกับ daddy doggy เพิ่นก็สิบ่แสดงแหมครับ เพิ่นสิบ่ได้ แบบว่าเพิ่นจั่งใดล่ะครับ เพิ่น อีกอย่างหนึ่งเพิ่นอยู่ร้อนร้อนจั่งซี้ก็อยู่บ่ได้เด้อครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ อั่น ที่เพิ่นนั่งกินข้าวเนาะ ผมก็เคยเอาให้ลงให้เบิ่งเด้อครับ เนาะ ก็เบิ่งแหน่ monkey น่ะครับ monkey น่ะเพิ่นรู้จักความเบิดเดะครับ เพิ่นรู้เบิดครับ อืม แล้วเบิ่ง เหลียวเบิ่ง monkey แล้วแค้นไก่อยู่อักอักอัก <laughs> เออ ทาง อั่น หมามีเพิ่นก็ เออ หมามีเพิ่นก็คาแต่เหลียวซ้ายเหลียวขวาอยู่ เออ กินบ่เป็นสุขแหล้ว มือโลดฉีกไก่อยู่ ตาโลดไปทางอื่นอยู่ คนเขาเจ้า อั่น ย่างมาใกล้ก็ <laughs> เออ กินบ่เป็นสุขแหล้ว เฮ็ดจั่งใด <laughs> ออกไปข้าง ออกไปข้างนอกก็ เออ จักแม่นหยังล่ะ เออ เหลียวไว้ก่อนล่ะเนาะ อือ บ่เหลียวจั่งใด เออ จักไผเป็นไผเนาะ ก็ต้องเหลียวแหล้ว เหลียวซ้ายเหลียวขวาแหล้ว อืม หมามีเพิ่น <laughs> เออ ทางมังคีบาด เอ้ย แค้นไก่ เออ ซาวหาน้ำก็สิบ่ อั่น ทัน อืม <laughs> ทาง ทางด็อกกี้นี่ เออ ทางด็อกกี้เพิ่นหันมาเพิ่นก็ เออ หนังไก่เบิดแหล้ว <laughs> ของ ของมักเพิ่น มัง มังคี มังคีแล้วหยิบ อั่น ข้าวยำก็บ่เป็น แค้นอยู่อักอักอักอยู่ตาเหลือกตาส้นเอาโลด <laughs> โอ๊ย แฮ่งเว้าแฮ่งม่วนแฮ่งเว้าเป็นตาอยาก มันตาอยากหัวอีหลีเดะทุกคน อืม เป็นสั่นสั่นเป็นลนลนลายลายเป็นแบบ เออ กินก็บ่อยู่เป็นสุขแหล้ว เฮ็ดจั่งใดได้ <laughs> บ่ธรรมดา ไปนั่งกินแล้วมันทรมานก็เนาะ เออ นั่งกินก็บ่เป็นสุขเนาะ เบิ่งแหน่ เอ้ย ตายตาย อืม มือจ้ำ ลางเที่ยมือจ้ำตำบักหุ่งก็สิบ่ถูก เพราะว่าตาเหลียวอยู่ทาง อั่น อื่นอยู่ <laughs> งวกซ้ายงวกขวาอยู่ <laughs> เพิ่น เพิ่นเว้าภาษากลางพู้นเดะ อืม เพิ่นเว้ากับลูกมังคีเพิ่น อืม <laughs> อั่น ยืม ยืม อั่น มีผู้หนึ่งเพิ่นเม้นมาเนาะจ้ะ อืม ก็เลยขอยืมคำของเพิ่นมา มาเว้านิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อืม มันละแม่นความเพิ่นอีหลีเดะ อืม ครอบครัว มากี้ อืม มังคี อืม ด็อกกี้ <laughs> ภาษาใหม่ ภาษาใหม่จ้า ภาษาใหม่ ไปก่อนจ้า ไปก่อนจ้า ความม่วนมา เออ จวดจวดยาวไปจ้า เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งว่าสิขึ้นไลฟ์ช่องใดเนาะจ้าเนาะ โอเคเนาะจ้า เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดเนาะ ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า